ผมก็ได้มีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นเลยนะครับที่เริ่มก่อตั้งก็พบว่ามันมีความก้าวหน้าขึ้นทั้งสามส่วน ทั้งส่วนของภาครัฐ ภาคประชาสังคมแล้วก็ภาคเอกชน ที่แน่ๆก็คือเราส่วนดีของทั้งสามฝ่ายมาทำงานร่วมกัน ยกตัวอย่างที่สำคัญที่สุดคือตัวชี้วัดซึ่งเรามีการวัดอย่างเป็นมาตรฐานที่เป็นจริงเป็นจังนี่มันเพิ่มขึ้นโรงเรียนในโครงการทั้งหมดดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยโดยเฉพาะภาคเอกชนเนี่ยโดยมีภาครัฐแล้วก็ภาคประชาสังคมเนี่ยเป็นเหมือน infrastructure ที่ทำให้ ผลิตเด็กๆที่ดีขึ้นมาการศึกษามันก็เป็นพื้นฐานของทุกอย่างนะครับถ้าทุกอย่างดีขึ้นเด็กเราก็มีอนาคตที่มากขึ้น